ทุกคนวันนี้เราไปอยู่นอกบ้านกันไหมเราจะทำห้องน้ำเองอาบน้ำนอกบ้านปาร์ตี้แล้วก็กางเต็นท์นอนนอกบ้านไปเลยถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยจ้า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel ของพี่ทศจ้าวันนี้เราพาทุกคนไปใช้ชีวิตนอกบ้านกันฟังรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องไหมนะถามฮานอย
ไม่รู้
ฮานอย
เดี๋ยวขอแปรงฟันแป๊บนึงไปแล้วแข็ง วันนี้นะทุกคนท็อปมีภารกิจจะไปปาร์ตี้ใช้ชีวิตนอกบ้านนะทุกคนโดยท็อปจะไม่กลับเข้ามาที่บ้านเลยนะทุกคน
แล้วอาบน้ำอ่ะ
ทำห้องน้ำเองเลยอาบน้ำเอง
แล้วถ้าปวดฉี่อ่ะ
ข้างนอกไงปาล์มเราก็จะนอนอยู่ข้างนอกเลยไม่กลับเข้ามาบ้านแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมพร้อมและทุกคนดูนี่อันนี้ก็คือเสบียงอาหารของท็อปแต่เป็นออกโตปัสยักษ์โอ้โหใหญ่เท่าหน้าท็อปเลย
โอ้ แล้วที่สำคัญฮานอยกลัวแล้วด้วย
ใช่ฮานอย
ไปหลบข้างหลังแล้ว
ไปแอบแล้วดูดิ ฮานอยไม่ต้องกลัวจุ๊บๆแล้ว
ตามองปลาหมึกนะแล้วก็ไปหลบข้างหลัง
เลิกรักมากเลย ดูดิไม่ต้องกลัวปลาหมึกมาจุ๊บหน่อยมาจุ๊บหน่อย จุ๊บแบบไกลๆด้วยนะ ยังไม่หมดแค่นี้ทุกคนปาร์ตี้นอกบ้านของเราก็จะมีตัวนี้ด้วย กุ้งล็อบสเตอร์
มีเนื้อไหมเนี่ยหรือว่าไปหนักกล้ามหมด
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่เรารู้นี่กลัวกลัวมากเลยมีแบบชะเง้อมองนี่ด้วย และก็มีเมนูสุดอร่อยทุกคนหอยเชลล์ท็อปจะไปย่างกับชีสว้าวดูน่ากินเนาะ
จุดไฟเองอีกแล้วเหรอ
ใช่จุดไฟเองสิ
ต้องเผาเองหมดอีกแล้วใช่ไหม
ถูกต้องก็ใช้ชีวิตนอกบ้านไงโดยไม่เข้ามาในบ้านเลย เตเซเตเซเตเซ
ไม่ติดละมั้งไม่ได้กินอ่ะทำไมไม่จุดไฟก่อน
โอ้นั่นดิโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปจัดกระเป๋าออกไปปาร์ตี้นอกบ้านกันดีกว่า เราจะต้องเอาชุดนอนกับผ้าเช็ดตัวไปด้วยนะทุกคน
แล้วเราต้องเอาตุ๊กแกไปด้วยไหมเนี่ย
เอาไปด้วยดิน้องจะได้ไปเป็นเพื่อน นี่ก็คือชุดนอนแล้วก็ผ้าเช็ดตัวของท็อปนะทุกคนแล้วก็น้องตุ๊กเกอัพเออัพเอแล้วก็ที่นอนท็อปก็ต้องเตรียมไปด้วยอุปกรณ์
เต็นท์เหรอ
ใช่เต็นท์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเพราะว่าวันนี้ท็อปจะไม่เข้ามาในบ้านเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นต้องเตรียมของไว้ครบเลย
วันนี้มาธีมเดียวกันเลยนี่ว่ะ
ใช่
สีแบบลายคาดเหมือนกันเลย
พลางไปเลยพลางตัวเนียนเลยคนเดียว
จะหลับแล้วอ่ะ ขอขึ้นไปหาที่นอนดีๆก่อน ใช่ไหมเราอ่ะพรางตัวเนียนเลยฮะใช่ไหม
และที่ขาดไม่ได้เลยนะทุกคนนั่นก็คือแปรงสีฟันซึ่งเป็นแปรงสีฟันที่เราใช้อยู่ประจำก็คือ Sparkle ionic อันนี้เป็นแปรงสีฟันนวัตกรรมสุดล้ำจากประเทศญี่ปุ่นยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะ นี่เขาก็จะเป็นแปรงสีฟันประจุลบนะทุกคนก็คือเขาจะทำหน้าที่เห็นแท่งตัวนี้ปะพอเราแปรงฟันใช่ป่ะทุกคนแปรงจึกๆๆๆเงี้ยมันจะช่วยไปลดพวกคราบพลัคที่เกาะบนตามผิวฟันแล้วก็ตามซอกฟันของเราเนี่ยแหละทุกคนได้ดีกว่าแปรงสีฟันทั่วไปทำให้ฟันของเราเนี่ยสะอาดปิ๊งแล้วก็หินปูนลดลงด้วยซึ่งตอนนี้เขาติดแปรงอันนี้มากเลยทุกคนแล้วก็ชอบกดแบบปิ้ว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 อย่างเงี้ยให้มันมีแสงกันทุกคนปะเก็บใส่กระเป๋าแล้วเดี๋ยวเราออกไปปาร์ตี้กันดีกว่า มาทุกคนเรามาเริ่มภารกิจของเราดีกว่าภารกิจแรกของเรานะทุกคนก็คือเราจะต้องก่อไฟให้ติดและเราก็จะต้องไปทำห้องน้ำห้องขับถ่ายเองด้วย
แล้วทำไมคนนี้พอเราพูดนี่แย่งพูดตลอดเลย
ใช่แล้วถ้าพอเราเงียบ
เงียบ
ถ้าพอเราพูดก็เดี๋ยวก็จะเริ่มพูดใหม่
ก็เขาอยากคุยด้วยไง
ใช่ไหมเขาอยากคุยด้วย
ใช่ไหมแบบว่า
จุดไฟเองอีกแล้วนะทุกคนรอบนี้เริ่มเก่งขึ้นละเอาแบบเยอะๆเลยจะได้ติดทีเดียว โอเคทุกคนระหว่างรอไฟติดนะเดี๋ยวเราไปทำห้องน้ำกันดีกว่ากลับมาปุ๊บอันนี้ก็ติดพอดีแหละ เราจะต้องเริ่มจากการขุดนะทุกคน
ก็คือทิ้งของเสียลงไปในรูเหรอ
ใช่พร้อมไหมนะ พอไหมอะเท่านี้เหนื่อยแล้วอะเท่านี้
รูเล็กมากเลยนะ
พอก็เนี่ยพอเราทิ้งมิสไซล์ไปตุ้ม
ทิ้งของเสียเหรอ
ใช่ได้อยู่ไม่เอาเหนื่อยแล้ว ต่อไปเราจะทำเก้าอี้
จริงเหรอ
ใช่
ขี้เกียจแบบนั่งยองๆเหรอ
ใช่ อุ้ยทุกคนเจอแมงป่องด้วย
โอ้โหแล้วถ้ามาเข้าห้องน้ำดึกๆทำไงเนี่ย
เดินแมงป่องต่อยทำไงเนี่ย
โห นี่ใช่แมงป่องไหมเนี่ย
ใช่ดี
อุ้ยมือสั่นน่ะกลัว
ซูมเอาซูมเอาอย่าเข้าใกล้ หนีบหญ้าหน่อย
น้องไม่ใช่ปูน้องจะใช้หางต่อยท็อป
นี่เสร็จแล้ว
เหมียวอยากลองใช้คนแรกเลยดูเนี่ย
เหมียวงงดีกว่าว่าคืออะไรเหมียวว่าคืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
ก็คือด้านนี้เป็นที่นั่งเหรอ
ใช่ก็นั่งลงไปแบบอย่างเงี้ยปึ๊บอย่างเงี้ยแต่เหมียวนั่งไม่ได้ขาเหมียวไม่กว้างพอ
แล้วก็โป๊แบบนี้เลยเหรอเนี่ยขับถ่าย
เฮ้ยไม่โป๊
ก็คือต้นไม้บางแค่เนี้ย
ไม่ใช่มันมีที่กำบังอยู่เขายังทำไม่เสร็จสมบูรณ์ดูคนดีดิ ดูคนดีดิเขาไม่ได้ใช้งานแบบนั้นเหมียว
ฮะ
นี่ไงเต็นท์ขับถ่ายเราเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อเออ
จะได้บังไง
ไม่งั้นใครจะกล้าเข้า
ใช่ปะล่ะโล่งขนาดนี้
ทำไงอ่ะ
เรือนนี้เป็นห้องอาบน้ำอ่ะ
หรือเราลองประกอบอีกอันนึงไหมจะได้เลือก
โอเค
แต่ถ้าอันนี้อาบน้ำก็โป๊เหมือนกันนะ
นี่สามด้านเลย อันนี้เหมือนจะประกอบง่ายเลยอะแค่เปิดเหมือนก็จะเด้งแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย อ๋อก็เหมือนห้องแต่งตัวไงห้องอาบน้ำก็ได้นะอันนี้
เหรอมันกลางยังไงดีกว่า
นี่ไงมันไม่มีพื้นพอดีเลย
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ฮึบ
นี่ไงมันเปิดตรงนี้ได้ทุกคน
เฮ้ยอันนี้เหมาะกับเป็นห้องขับถ่ายมากกว่า
ใช่แล้วก็พับเก็บขึ้นมาอย่างเงี้ยเบิบปึ๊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 บ ผมว่าเอาอันเนี้ยเป็นห้องอาบน้ำแหละถูกแล้วขับถ่าย
เพราะมันต้องยืนเหรอ
ใช่เพราะว่าอันนี้มันเตี้ยกว่าอันนี้มันพอดีเลยความสูงอ่ะอันนี้มันเตี้ยเห็นปะ
อ๋อเออว่ะ
เอาอันนี้เป็นห้องขับถ่ายนะ
แต่มันโป๊นะ
ก็ปิดหน่อยดิ
เราต้องหันด้านติดไปหน้าบ้านเนี่ยมันโป๊ะ
อย่างนี้ไง เนี่ยก็โอเคแล้วอันนี้ให้ต้นไม้บางฝั่งนี้อันนี้บางอันนี้กำแพงบางโอเคอยู่
เขาว่าเขาอั้นไว้ดีกว่าเขาว่าเขาอั้นไว้ดีกว่า
อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะทุกคนท็อปจะตั้งไว้อยู่ตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะติดสปริงเกิลข้างบนให้น้ำแบบไหลลงมาอย่างเงี้ย
เออได้อันนี้ได้
แบบธรรมชาติ
เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนเปิดหน้าต่างได้
ใช่
ระบายอากาศ
ติดสปริงเกิลเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวท็อป test
ไหนลองเปิดน้ำดูดิ
โอเคได้ นี่ไง
เฮ้ย วิวดีมากอะน้ำตรงนี้
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาอาบน้ำนะคือท็อปอยากอาบน้ำตอนนี้มากเลยแต่ว่าเราจะต้องกลับไปปาร์ตี้ก่อน
อาบตอนดึกเหรอ
ใช่อาบตอนดึกไม่อยากอาบตอนนี้เลยมันร้อนอ่ะแล้วนะมันเย็นมากเลยอ่ะ เบคอนอยู่บ้านไหมจ๊ะเอ๋มากินของอร่อยกันดีกว่า
มีกุ้ง lobster เลยนะ
ใช่มีกุ้งตัวใหญ่ๆแล้วก็ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลย
ไปเร็ว
มาเร็วเบคอน
go
โย
ไป
นี่รู้จักไหมกุ้ง lobster กับอันนี้ปลาหมึกตัวใหญ่มาก อยากกินมากเลย
อุ้ยถอนหายใจแล้ว
ดูดิทุกคน ใช่ผิดกับฮานอยเลยเนาะฮานอยนี่กลัวนะ
และที่สำคัญฮานอยกลัวแล้วด้วย
ใช่ฮานอย
ไปหลบข้างหลังแล้ว
ไปแอบแล้วดูดิ
เบคอนไหวไหมเนี่ยพุงมันใหญ่แล้วนะ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย เบคอนมันยังไม่สุกนะ
แต่ว่าน้ำลายหนูไหลแล้วนะทุกคนสังเกตดูหาง
มีความสุขมาก
กระดิกเร็วเป็นพิเศษ
เดี๋ยวป้าขอไปปิ้งก่อนนะคะโอเคไหมคะ ป้าทุกคนเราไปปิ้งกันก่อนดีกว่าก่อนที่เบคอนจะไม่ไหวนะไปเบคอนตามไปทุกที่แน่เลยดูสิ
ไปปิ้งแล้วเบ
ทุกคนท็อปจะลงน้องหมึกแบบนี้เลยนะ
จริงเหรอมันจะสุกเหรอ
สุกดูดิ กุ้ง lobster ก็ลงไปเลยทุกคน หอยเชลล์ทุกคนแล้วก็จะโรยชีสลงไปทุกคน แล้วก็โรยต้นหอมลงไปโอ้โหดูน่ากินมากเลยทุกคน โอ้ทุกคนดูนี่นี่ปลาหมึกท็อปตัดมาแค่หนวดเดียวนะเนี่ย
รีบกินก่อนใช่ไหมกลัวเบคอนมาวุ่นวายใช่ไหม
ใช่โอ้โหดูน่ากินมากทุกคนดูดิโอ้โหไม่เคยกินหนวดใหญ่ๆแบบนี้เลยอ่ะ
เหนียวไหมอ่ะมันชิ้นใหญ่นุ่มเหรอ
นุ่มมาก อร่อยมากเลยอ่ะ ขออีกคำขออีกคำ
มันชิ้นใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
แล้วมันเต็มปากมากเลย
อุ้ยท้องร้อง ท้องเขาร้อง
อร่อย ส่วนอันนี้หอยเชลล์อบชีสนะทุกคนไม่จำเป็นต้องไปจิ้มเลยนี่ไข่หอยเชลล์ทุกคนแดงๆเนี่ย มา
ระวังบาดปากนะ
หวานมาก คนนี้ไม่เกี่ยวนะเนี่ยดูสิ
ใครมา เฮ้แอบหลบเลย
ทำตามไม่รู้ว่าชี้ด้วยดูดิไม่มีปลาทูนะเหมียวมีแต่กุ้งอ่ะเนี่ยกุ้งตัวใหญ่ๆเลยทุกคนกินยังไงเนี่ยอันเนี้ยโอ้โห
โคตรใหญ่อ่ะ
ใหญ่ไหมดูท้องโอ้ ต้องเนื้อตรงนี้ทุกคนท็อปว่ามันน่าจะเยอะมากเลยนะ โอ้โห นี่ทุกคนจิ้มน้ำจิ้มลงไปเลย ฟับ โอ้ย
อุ้ยแมงวันมาเต็มเลย
อย่ายุ่งของฉันนะ
โอ้โหเหมียวถึงกับเลียโต๊ะ
โอ้น่าสงสารจังเลยเอา <laughs> อันนี้อร่อย ปากหม้อเห็นเบคอนไหม เบคอนอยู่ไหน เขาจะเอาอันนี้ไปให้เบคอนปากหม้อกินไหมอ่ะ
อุ้ยไม่ชอบเหรอกลัว
ยังไม่เคยกินเลยอ่ะ
ประหลาด จริงเหรอกลัวขนมปังเหรอ
ดูดิ
กลัวเหรอกลัวไหมอ่ะ กลัวไหมอ่ะทำไมกลัวขนมปังอ่ะ ปากหม้อกลัวขนมปังเฉยเลยอ่ะ
เอองงไหมอ่ะ
ไปยืนรอตรงยืนนู่นแล้วอ่ะ เนี่ย
แผ่นใหญ่นี่คือตกใจเลยนะเนี่ย
ไม่กล้ามาแล้วอ่ะ มาแล้วเหรอ
ใช่เรียกเบคอนขนมปังเบคอนวิ่งมาเลยอันเลียวอันเลียว ค่อยๆกินก็ได้นะเราอ่ะ
ไปไหนมา
ไปเล่นโคลนมาดูมีความเปื้อนด้วยดูดิเนี่ยตัวดำปิดปีเลย เอ็มอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ นี่มันนิ้ว ต้องให้เบชิ้นใหญ่ๆนะชิ้นเล็กๆจะกัดเข้าไปกับนิ้ว
อ่ะปาล์มให้ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ๆ
หมดแล้ว
เนี่ยปาล์มให้ชิ้นใหญ่ๆ
ห้ามนิ้วนะกลัวเลยเบ
นู่นอยู่นี่ ไปทุกคนอาบน้ำกันดีกว่าอาบน้ำด้วยกันไหมตัวเราก็ไปเล่นโคลนอ่ะสกปรกก็ไปเล่นน้ำด้วยกันไหม
ลองพาเบคอนเข้าห้องอาบน้ำเราดูไหม
ไปไหม เบคอนมาอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเปิดน้ำแล้ว
อุ้ย เปิดน้ำแล้วจะเข้าไปเองเลยจริงๆเหรอ
อ่ะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวท็อปจะแปรงฟันด้วยนี่เลยแปรงสีฟัน Sparkle ionic ท็อปจะบอกทุกคนว่าเขาทำความสะอาดซอกซอนได้แบบล้ำลึกมากเลยทุกคนดูขนาดขนแปรงเขาดิเป็นไมโครไฟแค่ 0.01 มิลลิเมตรเองอะโอ้โห วิธีการใช้งานนะทุกคนปึ๊บเข้าไปแค่นี้เองนี่ทำให้มือเปียกหรือว่าแปรงเปียกก็ได้แล้วก็เอามือเราอะสัมผัสตรงที่แถบแม่เหล็กแบบนี้แล้วก็ใช้งานแปรงเหมือนแปรงทั่วไปเลยที่เราแตะแบบนี้นะทุกคนเพราะว่าแปรงเนี่ยมีประจุลบนะทุกคนจะช่วยทำความสะอาดซอกฟันแล้วก็ลดคราบพลักแล้วก็หินปูนได้ด้วยบีบเข้าไปปรึบ นี่แล้วเราก็แปรงเลยนะทุกคนก็คือทำมุม 45 องศาแปรงอยู่ข้างบนอย่างงี้5 ครั้งแล้วก็
นี่คือวิธีแปรงฟันที่ถูกต้องเหรอ
ใช่แล้วก็ปัดออกงี้นี่แล้วก็ทำไว้เรื่อยๆจนครบ นี่
อ๋อแปรงอย่างนี้แล้วก็ปัดลงเหรอ
ใช่แล้วก็อัดลง ส่วนตัวแบตเตอรี่นะทุกคนเช็คได้อย่างนี้เลยกดปิ้วปล่อยลำแสงเลยทุกคนอย่างนี้คือสามารถใช้งานได้นะคือแบตเตอรี่เขาอยู่ได้ถึง2ปีเลยตั้งแต่เปิดใช้งานอ่ะโอ้ยาวนานจนลืมไปเลยอ่ะส่วนหัวแปรงนะทุกคนก็ถอดเปลี่ยนได้ตึกนี่หัวแปรงก็จะมีทั้งหมด2แบบอันนี้เป็นหัวแปรงแบบใหญ่สำหรับผู้ชายหรือว่าสรีระปากกว้างๆแล้วก็มีอีกแบบนึงคือเป็นหัวแปรงแบบอเล็กนี่อเล็กเป็นของผู้หญิงนะทุกคนสำหรับสรีระปากเล็กๆก็หัวแปรงควรเปลี่ยนทุกๆ3เดือนนะทุกคนเพื่อสุขภาพช่องปากและฟันของเราพอมันบานแล้วก็เปลี่ยน มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะทุกคนด้วยสิ่งนี้ตามอันนี้เขาเรียกว่าเม็ดม่วงหรือเม็ดย้อมสีฟันถ้าเราเคี้ยวไปปุ๊บแล้วฟันเราสกปรกใช่ปะปกติเราจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะแต่ว่าถ้าเคี้ยวนี้ไปปุ๊บแล้วฟันเราสกปรกมันจะขึ้นสีม่วงเลยปาล์มแปรงฟันมาแล้วใช่ปะ
แปรงแล้วเมื่อกี้
โอเคเดี๋ยวเรามา test กันเลยมาเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะทุกคนด้วยท็อปที่ใช้แปรง Sparkle ionic แปรงนี้กับปาล์มมา เคี้ยว30วิ เหมือนเคี้ยวหมากเลยอะ
โอ้ดูฟันตัวเองก่อนเถอะ
<laughs> ยังไม่ได้บ้วนไง ทีนี้เราก็บ้วนน้ำออกนะทุกคนถ้ายังมีสีม่วงติดอยู่ที่ฟันแปลว่านั่นก็คือคราบสกปรกไปบ้วนน้ำก่อน มาเรามาเทียบกันดีกว่าทุกคน
เฮ้ยทำไมในนี้มันมีเยอะเลยนะเนี่ย
เหรอ
ใช่ของเขาอะ
ของมายิ้มให้ดูหน่อย
เออ
อะไรเนี่ยดูดิเต็มเลยตามแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่ะแถวแถวรากฟันใช่ไหมเอออุ้ยเยอะเลยอะ
นั่นจะ ตรงเนี้ย
เหมือนคุณยายเคี้ยวหมากเลย สำหรับใครที่สนใจอยากใช้แปรงประจุลบแบบท็อปนี้นะทุกคนก็สามารถหาซื้อได้ที่ท็อปวัตสัน EVEANDBOY บิ๊กซีโลตัสหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะหรือช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada จ้า ไปทุกคนท็อปขอตัวไปอาบน้ำกันดีกว่าเพราะตอนนี้เหนียวมากแล้วครับ อาบน้ำกันดีกว่าทุกคนนี่ก็เป็นการอาบน้ำครั้งแรกเลยเดี๋ยวกลางแจ้งเนี่ย
ทำไมไม่เข้าไปข้างในดีๆน้ำมันอยู่ข้างหน้าเหรอ
ใช่นะมันอยู่ข้างหน้า อาบน้ำตรงนี้มันก็วิววิวอยู่นะทุกคนเพราะว่ามองไปตรงนี้ก็คือถนนเลยอะ
ก็เซ็กซี่ไง
ใช่ เนี่ยตอนเด็กๆอะท็อปจะชอบทำแบบนี้ทุกคนทำผมแบบว่าเอาขึ้นมาแบบนี้ใช่ป่ะตั้งๆเลยใช่ไหมแล้วเราก็จะโกยขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็จะปาดอย่างนี้ป๊า มีใครเป็นมั่งแบบเนี้ย นี่เราใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์นะทุกคนนี่อาบน้ำแล้วก็น้ำก็ลงไปรดหญ้าเห็นปะ
แต่สบู่กับแชมพูทำให้หญ้าตายหรือเปล่า
จริงเหรอไม่หรอกมั้งทำให้แบบว่าศัตรูพืชตายหรือเปล่าหญ้าโตอย่างเงี้ย
มั่วไปหมด
นอนตรงไหนอะตรงนั้นเปียกแล้วตรงนี้ก็เหม็นว่าเป็นห้องน้ำอะนอนตรงไหนอะ
นั่นตรงกลาง
ตรงกลางเนี่ยเหรอตรงนี้มันก็น่าจะนอนสบายอยู่เนาะ คืนนี้มีเหมียวอยู่เป็นเพื่อน
ถามเหมียวยัง
ยังไม่ถามหรอกบังคับเลยเหมียวต้องอยู่เป็นเพื่อนเขานะโอเคค่ะ กางเต็นท์กันทุกคน
แต่ว่าคืนนี้เขาอยากกินอันเนี้ยมัชเมลโล่ปิ้งอ่ะ
กินอะไร แต่เขาเพิ่งแปรงฟันได้ปาม
โมจิปิ้งด้วยนะ
วิน่ากินอ่ะแปรงอีกรอบก็ได้เนาะ
ใช่แป้งอีกรอบก็ได้
เสร็จแล้วทุกคนเต็นท์นอนของท็อปลืมเอาหมอนมาด้วยเข้าบ้านไม่ได้ด้วยรอบนี้
ผ้าปูก็แข็งๆไปเลย
ใช่นอนบนซีเมนต์อย่างดี ไปปิ้งมาร์ชเมลโล่กันดีกว่าไปไหม
เออ ปิ้งโมจิกับมัชเมลโล่กินก่อนนอน
นี่ทุกคนมัชเมลโล่กับโมจิปิ้งตอนกลางคืนอากาศเย็นๆจะสบายมากเลยน่ากินมากเลย นี่ปิ้งไปเลยทุกคนมัชเมลโล่อาจจะสุกง่ายนะทุกคน โอ้ยน่ากินมาก ดูดิ สีน่ากินมาก
เฮ้ยทำไมมันกรอบจัง
สีน่ากินมากต้องกินตอนร้อนๆโอ้ยร้อนไป
อร่อย หอม กรอบเนาะกรอบนอกนุ่มในมากเลย
อร่อยมากเลย
อร่อย
อร่อยมากเลย
เนี่ยตรงนี้มันกรอบๆอ่ะเนี่ย
ใช่
ดูดิแต่ข้างในมันนุ่มแบบนุ่มมาก
ข้างในนุ่มมาก ใช่อยากฉีกให้ทุกคนดูจังเลยทุกคนดูนะมันจะกรอบนอกนุ่มในดูดิ
โอ้ยนี่แหละ
นี่แหละอย่างนี้เลยอ่ะ
อร่อย
เอาเลยให้ปั๊ม
อ้าวเขาแม่ของเขาได้กินน้อยลงอ่ะ
อร่อยอ่ะ มันหมดแล้วด้วยอ่ะ
ลืมพาปากหม้อเข้าบ้านหรือเปล่า
ใช่บอกว่าอยู่นี่
เล่นน้ำอยู่นั่นอ่ะ
ใช่นี่ถ้าปั๊มไปทวงนี้เขาก็น่าจะลืมแล้วนะเนี่ย
หน้าบ้านปากหม้อมีหิ่งห้อยด้วยเห็นไหมเห็นไหมปึ๊บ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 อ่ะเนี่ยไฟเนี่ย
เต็มเลย ทุกคนคิดว่ากลับมาจะได้กินปะแต่
โอ้โห
โอ้
ทำไมมันพองแบบเนี้ย
ไปเก็บปากหม้อแป๊บเดียวอย่างกระเบิด
พอง
โอ้ ใหญ่มาก
ระเบิดแล้ว
มันกินได้ไหมอะ
ร้อนไหม
อ่ะ หือ เขาว่ามันต้องรอให้เย็นกว่านี้ปะร้อนเกินไปอ่ะ
ตรงพองๆอ่ะอร่อย
เขาว่าต้องรอให้มันเย็นแหละกินไม่ได้ร้อนจัด เดี๋ยวลิ้นพอง โอเคทุกคนคืนนี้เข้าบ้านดีกว่าราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า กินได้ไหม
เอาขนมเข้าบ้านเหรอ
ทำไมไม่ได้หรอมานั่งกิน
ตื่นเช้ามามดกัดนะ
ไม่มีหรอกเต็นท์นี่คือมั่นคงไหมเนี่ย
มันได้อยู่
มันเหมือนจะพังเลย อร่อย
หิ่งห้อยด้านหลังเต็มเลย